ทำเพื่อปลูกปาล์มตอนนี้ ซึ่งไอ้ใต้น้ำอะครับไอ้ใต้น้ำเดิมเนี่ยไอ้คลองเนี่ยมัน ใต้น้ำเดิมที่มันมาจากพื้นที่ของของประชาชนนะครับ มันก็จะเปลี่ยนหมดเพราะว่าเขาขุดลึกประมาณเท่าไหร่ได้ สิบสิบกว่าเมตรนะก็มาแปดมันลึก พอลึกปั๊บเนี่ยครับมันเกิดภาวะน้ำแดด ความหมายคือว่าไม่ว่าฝนตกเท่าไรก็ตามไม่ว่ามีน้ำเท่าไรก็ตามมันซึมลงหมดเลยครับ เพราะฉะนั้นแผ่นดินของคนขุดจึงแห้งแล้ง เพราะน้ำแดดครับ ปกติเวลาเราสำรวจสำรวจคลองท่าแดนเนี่ย ขุดลึกลงไปนะครับสิบเมตรจากการขุดหลอกเนี่ย หลักสมีสองกิโลเนี่ยจะไม่มีน้ำหมากว่านั้นโดยทำไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้ขุดหลอกเนี่ยหรือว่ารักอยู่แถวนี้นะรักการขุดหลอกอยู่แถวนี้มีคนบอกเขามาอยู่แถวนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยห้างไปวันต้องโลเนี่ยมันแห้งเลยครับ เพราะน้ำแดด ยางไม่ตายแต่ว่าออกหน่อย มังคุดไม่ตายแต่ว่าออกหน่อยเลี่ยนไม่ตายแต่ออกหน่อยครับเพราะว่ามันไม่มีน้ำน้ำที่มาที่โลกโลกนี้ก็เรียกน้ำในระบบนิเวศคือน้ำผิวใต้ดินครับ เมื่อไรก็ตามที่เราจัดการน้ำใต้ดินออกมาจากแผ่นดินเนี่ยเมื่อนั้นคือให้อย่างนั้น เพราะฉะนั้นเมื่อไรก็ตามที่เกิดการขุดลอกสร้างแดงเนี่ยไอ้นี่เรียบร้อยเลย มันไม่มีประโยชน์เลยเลยครับที่เราจะรับข่าวเวียนคืนแสนหรือหนึ่งล้าน แต่ว่าเราทำลายแผ่นดินจนถึงหลูกห้างนะครับ รอยกระบวนการขุดลอกไปแล้วทำแบบแต่กี่ปีแล้วครับมันไม่มีที่จะเกิดต้นไม้ขึ้นมาเพราะว่าเลยครับเราทำต้นตรงกลางทาง ต้นตรงกลางทางเห็นหมดเลยครับ ทีนี้เนี่ย ก็มาอธิบายนิดเดียว ว่า น้ำที่คนพัทลุงทั้งหมดต้องหลักษาเนี่ยก็คือ ต้องทำให้ใต้น้ำมันมีความคดเคี้ยว อันนี้เนี่ยผมทำมาเป็นใต้น้ำของพังงาครับยืมก็มา ผมเคยไปทำแผนที่น้ำพังงาแปดอำเภอครับ ปรากฏว่าทุกอำเภอเนี่ยใต้น้ำคดเคี้ยวหมดเลย เพราะได้กับคลองสร้างแดงเนี่ยมันทำมันเป็นมากี่ปีแล้วเนี่ยแบบนี้ คือพูดยังไงว่ามันผ่านสมรภูมิทางน้ำและสามารถที่ห้าร้อยปีหรือพันปีตั้งแต่มันเกิด มันออกแบบตัวเองนะครับจนเป็นพันเนี้ย มันบอกว่าพันนีเนี่ย มันมีรูปร่างพันนีเนี่ย ฝนตกเท่าไรน้ำท่วมเท่าไรมันเอาอยู่ ฝนแรงเท่าไรเขาก็เอาอยู่ครับเพราะเขาออกแบบร่างกายของเขามาแล้ว ใต้คลองคือร่างกายของใต้น้ำ ความตื้นลึกก็คืออวัยวะภายในครับ อวัยวะภายนอกก็คือ ใต้น้ำที่มันคดเคี้ยว เมื่อไรก็ตามที่เราทำให้ใต้คลองมันคดเคี้ยวตรงเนี่ยเท่ากับเราตัดแขนตัดขาของตัวเองจริง ถ้าเปรียบกับร่างกายมนุษย์ เพราะฉะนั้นเมื่อเราตัดแขนตัวเองจริงเนี่ยเราทำอะไรได้เลยมั้งครับยากมากๆใต้คลองที่มันคดตรงเนี่ยความหมายก็คือว่าเวลาฝนตกนะครับมันจะผัดน้ำมันจะไปเลย ไอ้เล็กตกน้ำเนี่ยยากที่จะเอาได้ครับเด็กตกน้ำคือตาย แต่ถ้ามันมีความคดเคี้ยวครับ ตอนฝนตกเนี่ยครับ บ้านผมอยู่เพราะอย่าต้นโทรมาท่ามสี่โมงเนี่ยนะครับสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงเอาทัน แต่ว่าเมื่อไรมันขุดลอกกับชั่วโมงยกไปเลยกับสั่งบือเลย แล้วพอพ้นแรงจากวันน้ำไม่มีสักยศเดียว สักยศเดียวเนี่ยอาจจะปวดเวอร์ไปแต่ว่าน้ำมันให้ไปครับ ดูรุนแรงเป็นแบบไหมไม่ต้องห้ามจึงรุนแรงแค่ฝนไม่ตกหนึ่งเดือนนะครับน้ำไม่มีแล้วปล่อยเลยรอน้ำมันแก็บจากต้นไม้ น้ำมันแก็บจากรากไม้ พอเราขุดรากไม้หมดนี่นะครับน้ำมาจากไหนทีนี้ หลอกคนใช่ไหม มันเลยไม่มีประโยชน์ได้เลยครับ อันที่สอง
ตั้งใจที่เหลือแต่เรา
อืม
ที่เราเนี่ยมาจากมันตั้งขายเองเราตั้งมันมันมันตั้งขาเราก็เปลี่ยน
อันที่สองเนี่ย
อืม
ครับผม
ผมเปรียบไปเองครับ
มันม้วนม้วนเลย
คือม้วนเหรอมันจะจับการผู้ชุ่มแล้วก็ตั้งอะไรอยู่เออ
ความ ความลึกของลำน้ำผมเปรียบเหมือนอวัยวะภายใน ตับไตไส้พุงของมนุษย์
นี่เลย
เมื่อไรก็ตามจะเกิดการทดลองเนี่ยนะครับ
ผมเจผมเจ ผมเจยูทูบอยู่เนี่ยมันทำให้เป็นค่าการโก้เลย
ระบบนิเวศใต้น้ำนะครับมันพอ
เอออันนี้ว่านี่มันมันม้วน
เราจะ
คือมันเหมือนกับ
เลือกไป
มันเหมือนกับเพลง
คือคนคนแต่ก่อนก็จะรู้นะ
มันมันแก
เออ
ครับตรงนี้เป็นว่าง
ไอ้ดูนี่แต่เราพวกมันมีเป็นการโดดใส่มัน
ตรงนี้เป็นโดนตรงนี้เป็นนี่เลยครับตรงนี้เป็นที่ว่างให้ตรงนี้ปลานี่เลี้ยง
มันไม่แหวนเราด้านบางหน่วยงานคือเขาจะมี
มันจะไม่ได้ลาเปลี่ยนเหมือนเหมือนตัวนี่มันติดตรงเกินตรงครับ
เลื่อนใจดับต้องไปได้เก่งชี
แต่ความตื้นความตื้นความลึกนะครับ
อืม
มันเป็นแหล่งอาหารมันเป็นที่อยู่ของสัตว์น้ำเมื่อไรก็ตามที่เราทดลอง
อ๋อเป็นเป็นในควันกันเลย
ความลึกความตื้นเนี่ยมันเป็นแบบเสมอเนี่ยกับเรารวมตับไตไส้พุงของร่างกายเราของมันเนี่ย
มันเป็นป่าในควันกันเลย
นั่นเองซึ่งซึ่งอย่างว่า
อืม
ฉะนั้นใต้น้ำในทดลองซึ่งเป็นใต้น้ำที่ได้
ไปกลางกลางกลางไม่กลับไม่ได้ต้องกลับดังแต่เดิมซึ่งไม่รวยได้รวยได้
อืม
นั่น กันเลย
ที่เราต้องการมาก ขุดลอกทีนี้แต่คนเบเกอรี่ตายกัน
ก็ไป ไปเจนี่เลย
บอกไหมครับรอเวลานำไปไปตรงนั้นนะ
ไปเจบอกบอกหลาตาที่ไปเจมันเลย
เบเกอรี่เนี่ยแปลกแปลกที่ไหนทีเดียวไง
ต้องต้องไล่ อืม
แต่ช่วงนั้นนี้นะครับ
เลยที่มันขึ้นผือ มันขึ้นก็ดำมาแล้ว
คือนุ่นนุ่นที่เล่นโต๊ะกองไปแล้วนะ ตรงนั้นเป็นกองอย่างนี้เลย ตกกันไม่ได้แล้วพอน้ำไปจากนี่ไว้ไว้นะครับในที่ตาย
เออเออนั่นแหละที่ไป
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราทดลองนะครับ เวลาน้ำมันมานักเนี่ยมันทำยุ่นทางวัด
อ๋อเป็นผู้
พุทธถึงห้องน้ำนี่ใช่ไหมครับแต่พอโลน้ำมันกินไปอีกประมาณ
อ๋อ
ไอ้กี่เส้นตามเส้นแบบ
ไม่หน้าจอมาหลับ
ในปีแรงปีที่สองปีที่สามหลาย
เดือดร้อนมาให้เรา
ซึ่งทั่วไป
ไม่มันมันกลับตัวผม
เราบอกว่าเราอยากได้ทดลองแก่ห้องน้ำนี่แต่เวลาธรรมชาติมันมานักนะครับ
เออมันกลับมา
มันผ่าลงวัด
ก็ติดตามมันแบบนี้ เพราะว่ามันมัน
เพราะเพราะเดิมเนี่ยของด้านแดงจะเป็นไปได้ก่อนลากไม้มันสร้างอยู่ครับ
มันสามารถไล่สดได้ตั้งแต่เนี่ยนะ
พอรากไม้มันสร้างอยู่เนี่ย
เราจะ เราคน
มันสามารถรับสภาพที่ว่า
มันเรื่องไม่รู้ตั้งขาย
ตอนนี้มันว่าให้คนติดตามสมาชิกมันทำอะไรก็ตาย
น้ำมันแข็งไม่ตามผมเคยทำเคยทำพวกวิทย์ ว่า
ซึ่งตอนนี้
ที่ก็ตอบตอบโยงท่าครับก็บอกว่า
จะเรียนคนติดตามไปเจ็ด เจ็ดสิบสองแล้ว
เวลาน้ำมาปั๊บนะครับมากระทบกับโคงนึงเนี่ย
ซึ่งวันนั้นโพสต์หลงพวกหลอกคนกบคอมเมนต์กันมาเต็มเม็ดอืม
มันจะลดความแรง
เพราะว่าอย่าพูดทำไมไรไม่รู้เลย
ถึงนึ่งใต้น้ำมีกี่พันโค้งครับ
เขาแต่ว่าเป็นค่าดำกดเป็นที่ไม่ถูก
ความหมายก็คือว่าแรงมันจะทุบกระทบแล้วก็ซับไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยพอถึงท้ายน้ำเนี่ยมันเลยมีเวลา ต่อให้เด็กตกงานครับบางที่
เอานู่นล่ะคือต้องต้องท่านเด็ก
ช่วยได้นะช่วยหลักหายได้
ต้องท่านเด็ก
เพราะมันไม่ได้แรงเกินไปเนี่ยครับเพราะฉะนั้นความปลอดภัยในชีวิตเนี่ยมันจะไม่มีการทดลอง
ต้องท่านเด็ก เออเออ คุณท่านนั้นนะ
พี่น้องคนนั้นอยู่สักกว่าการทดลองมันมีประโยชน์มั้งครับ
ในในตัวที่
ถ้ามีก็คงไม่มีใครให้ดอกมือนะแต่ผมจะบอกแค่ด้วยใจเลยว่า
อ๋อมันจะตัดที่จัดนั่นนะ
ไม่มีประโยชน์อะไรทั้งสิ้นครับ ประเด็นสุดท้ายนะครับอยากจะแชร์กับพี่น้อง
อืม อืมอืมจัดจัดจัดดี
เดี๋ยวจะมีไล่คนขึ้นมาโดนที่ ถ้าเราไม่ต้องการเนี่ยเราทำถือนะครับ ตอนสุดท้ายเราจะได้คำตอบแล้วคำตอบเนี่ยหมายถึงว่าเราจะทำแผนปฏิบัติการรวมกันเราเรานี่รอไม่ได้ครับ ล่าสุดเนี่ย เราไปยืนครับ เราไปยืนนั่งซื้อซึ่งลำตีว่าการกระทรวงเกษตร ท่านผู้ว่าพัทลุงครับ วันที่ตอนนั้นแล้ววันนั้น ห้า ส่งนั่งซื้อซึ่งลำตีเกษตรร้อยเอกธรรมนัสโดยมีข้อเสนอว่า ให้ยุติการทดลองแล้วมาศึกษากันเลยครับว่าการทดลองดีไม่ดี ถ้ามันไม่ดีก็ต้องยกเลิก และเราจะทำมันหนึ่งของพัทลุงก็คือว่าเราจะต้องทำแผนการจัดการน้ำไม่ครับ โดย แนวคิดเป็นมันนี้ครับพี่น้อง กรมชลประทานเนี่ยคือการทดลองพี่น้องต้องรู้ว่ามันไม่ได้เกิดจากกรมชลประทาน จนว่าสมมติการแดงคานชลประทานพ้อย เดี๋ยวทหารมาครับ เดี๋ยวกรมทรัพยากรมาทรัพยากรน้ำมาครับเดี๋ยวกองทัพมาเดี๋ยวมหาไทยมา เพราะการทดลองขุดได้ได้น้อยไม่ใช่การสร้างเขื่อนสร้างการการสร้างเขื่อนเป็นเทคนิคเฉพาะของกรมชล แต่การทดลองได้เป็นสิบตัวอย่างครับ อบตอบจยังทำได้ครับเพราะฉะนั้นถ้าที่นี่บอกว่าคานกรมชลนาแล้วแล้วต้านแดงจะปลอดภัยผมเจอเลยสามปีข้างหน้าว่าต้องด่านแบบพุทธ ผมได้ข้าวปัตตลุงเนี่ยครับก็ต้องด่านไปพุทธใน ในน้ำอุทกภัย ฉะนั้นจึงเจรจากับที่เกษตรครับ แล้วเดี๋ยวต้องไปเจรจากับสำนักงานโครงการอันเนื่องมาจากลำพีด้วย ว่าทั้งหมดแล้วเนี่ยไอ้สิ่งที่ทำมาเราต้องตกตัวแล้วครับไม่งั้นเราจะไม่รอด วันที่สิบห้าตอนเราไปต้องนั่งซื้อรองผู้ว่ามีความเห็นด้วยกับเรา รองผู้ว่าบอกว่า พัทลุงก็ถึงเวลาแล้วจะหน่วยงานทั้งหมดต้องมาคุยกัน เราไม่ได้ห้ามกรมชลทำโครงการไม่ได้ห้ามหน่วยงานทำโครงการครับ แต่ว่าเวลาคุณทำโครงการนั้นคุณอย่าทำลายธรรมชาติ ผมผมมักจะใช้คำนี้นะครับว่า มันมีความรู้เรื่องระบบนิเวศก่อนหนึ่ง คือความรู้เรื่องธรรมชาติ กับอันที่สองคือวิศวกรรมชลประทานคือพวกยางก่อสร้าง แต่เราเราต้องเข้าใจว่าการก่อสร้างมันก็มีประโยชน์นะครับคอนกรีตมันก็มีประโยชน์เพราะมันเป็นคลองส่งน้ำเมื่อมันพ้นเนี่ยก็มีคลองคลองชลประทานส่งน้ำไปถึง แต่ปัญหาที่ผ่านมาก็คือว่าคุณวางพิธี คุณเอาคอนกรีตไปวางในลำน้ำ เอาคอนกรีตไปวางในระบบนิเวศทำลายระบบนิเวศหมดเลย สิ่งที่เราจะเจรจาก็คือว่า กรมชลประทานจะทำโครงการก็ได้ แต่ต้องมาตกลงกับคนพัทลุงก่อนว่าคุณจะทำตรงไหนและทำอะไรไม่จะทำไม่ได้เช่นถ้าคุณมีโครงการขุดลอก มันมีไหมโครงการไม่เอ่อใต้ในที่เราอยากไปขุดลอกได้เป็นไงครับเช่น เป็นคลองขุดเลยไม่เกี่ยวกับคลองธรรมชาติไอ้นี่อาจจะได้ในบางจุด หรือถ้าเขาอยากจะสร้างคอนกรีต เราก็บอกว่าคอนกรีตก็สร้างได้นะเพราะว่าชาวบ้านที่ตำบลเนี้ยขาดน้ำไม่มีคลองส่งน้ำเราก็ทำคอนกรีตเอาคลองส่งน้ำไปเลยครับแล้วบายพาสน้ำจากคลองธรรมชาติไปสุดท้ายเนี่ยนะครับ น้ำที่ก็เทส่งไปยังคลองก่อนคลองคอนกรีตเนี่ยมีตลอดปีเพราะสายน้ำมันยังคงเดิมใช่ไหม ในขณะเดียวกันเนี่ยน้ำมันปลามาไม่ทุกทำได้กรมชลประทานจะจ่ายงบ มันอยู่ที่เราจัดตำแหน่งนะครับก็เดี๋ยวจัดตำแหน่งแห่งที่ทุกตอง เราไม่ได้การเรากรมชลประทานน้ำทำไรในพัทลุงไม่ใช่เป็นนั้นมันเป็นไปไม่ได้ครับว่าหน่วยงานรัฐต้องใช้งบ เราก็รู้แต่ว่าคราวนี้เจรจากำลังที่เกษตรก็คือว่า ให้มีการทำแผนรวมกัน หนึ่งการขุดลอกห้ามมีแล้วในพัทลุง อันที่สองในการทำคอนกรีตเนี่ยมาดูกันว่าทำตรงไหนเนี่ยครับลองผู้ว่าเห็นด้วยเราแกบอกว่า สิ่งที่แกแรงคือในพัทลุงตั้งกรรมการก่อนเลยครับ ไม่จำเป็นต้องรอมาที่รอความตั้งของหลังที่เกษตร นั่นผมผมคิดว่าเป็นเรื่องดีของพัทลุงครับประเด็นสุดท้ายที่อยากจะแชร์กับพี่น้องนะครับ ก็คือว่า ถ้าเมื่อไรก็ตามที่เรา ร่วมมือกัน เราจะสร้างสิ่งที่หนึ่งที่คนต่างประเทศจับตามองก็คือว่าเป็นจังหวัดแรกที่เราประกาศว่าเราจะสร้างสายน้ำที่เกี่ยวกันไปในสิบปี และสิบปีนี้เนี่ยห้ามหน่วยงานรัฐมาทำลาย สายน้ำทุกรูปแบบ แต่เราจะสนับสนุนและช่วยกรมชลประทานกันให้คุณได้ใช้งบในที่ที่มันถูกต้อง เช่นสำรวจเลยว่าตำบลนี้ขาดเมืองชลประทาน และผมเชื่อว่าในพัทลุงขาดไร่ทีครับ เราต้องเอางบไปใช้ตรงนั้นไม่จ่ายเจ็ดร้อยล้านไปไหนไม่ได้เลยพุทธเจตันแดงอย่างเดียว มันไม่ถูกต้องครับแต่เจ็ดร้อยล้านเนี่ยคุณไปดูเลยว่าในพัทลุงมันต้องการงบตรงไหนเนี่ยเจ็ดร้อยล้านไม่ใช่มาพุทธตรงนี้ เราได้ป่าไม้เราก็คือหลักษาสายน้ำ หน่วยงานรัฐก็ได้ป่าไม้ก็คือการจ่ายเงินกับโครงการ ถูกไฟบรรลุป่าไม้เราเราถ้าเราจะบอกว่าหน่วยงานรัฐห้ามจ่ายทำห้ามทำโครงการแล้วเราทำไม่ได้นะครับ เราเราไม่มีอำนาจ ฉะนั้น อยากเป็นกำลังใจให้กับทุกคน วันนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับแต่เรา จะคุยกับคนอื่นด้วย อันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวตอนท้ายประมาณสรุปอีกทีว่าเราทำตารางเรียบร้อยนะครับไม่จ่ายจูดแล้วก็ ตั้งปีหน้า เท่าที่เราตกลงกันนะครับไม่ถึงว่าภายในกรกฎาคมหน้าเนี่ยคำสั่งของการหยุดตีการขุดลอกจะต้องเกิดขึ้นแล้ว ความหมายก็คือว่าปฏิบัติการของพัทลุงในเดือนกรกฎาคมนะครับเราจะเห็นปฏิบัติการบางอย่างในคนลุงลุกขึ้นมาร่วมตัวกันเพื่อจะบอกให้รัฐ ทำให้จัดการจัดการหนักไหม เราจะต้องทำให้กองค่ายแดงปลอดภัยภายในสามเดือนนี้ ไม่ให้ยาวไปว่านี่ครับ แล้วแผนการจัดการน้ำทั้งหมดภายในปีนี้ต้องได้เข้า ฉะนั้น ต้านแดงจะมีเผือนเป็นรอยดีครับ และสภานามจะช่วยทำหน้าที่รอยประชาชนในพัทลุงทั้งหมดให้มาร่วมตัวกันและบอกว่าพ่อสักทีเรื่องการขุดลอก และเราจะจัดการน้ำให้เป็นเมืองใต้น้ำที่เกี้ยวภายในสิบปี ด้วยความร่วมมือทางหมดของพัทลุงครับเพราะนั้นวันนี้เป็นวันแรกแต่ เดี๋ยวเราจะแจ้งพี่น้องว่า ภายในเดือนสองสามเดือนนี้เราจะมีเป็นสิบและยี่สิบเวทีเพื่อจะไปคุยกับคนทางจังหวัดว่าคนที่เผชิญแบบท่านแดงมีเยอะแล้วเราต้องมาช่วยกันและไปอย่างครับ ตามที่เดือนนี้เราทำให้อยู่ที่ เราจะไม่ใช้เวลานานสำหรับสำหรับไอ้กรณีนี้นะครับก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับแล้วก็อย่าเพิ่งกลับกันนะครับเพราะว่าผมมาเปิดด้วยเฉยๆคนลอยๆอยู่ข้างล่าง แล้วเดี๋ยวร้อยสุดเนี่ยช่วงสุดท้ายนะครับเราจะมาทำให้ว่าเดือนไหนทำไม่ได้และเราจะชนะเดือนไหน นะครับอันนี้เอาไว้สุดท้ายขอบคุณครับ
เราเราบ่นำเล่นเลยเราบ่นำ
โอเคครับนี่ก็คือเวทีสัมมนานะครับ
ผู้มาเนี่ยเราชอบเราเขียนลงเลยนี่
ของการจัดการขุดลอกคลองซ่านแดงนะครับของอำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุง
นะครับเพราะฉะนั้น แต่ว่าที่บายใจก็คือว่า
ก็คือมี
งานที่เราทำไม่ได้
คือคลองซ่านแดงนะครับน้ำต้นน้ำเนี่ยมันมาจากข้อบรรทัดก็คือมาจากโลจังกลานะครับมาจากโลจังกลามันจะไล่ป้านมาเสียหมู่บ้านนะครับ
ปฏิบัติมาเนี่ย พวกผมเนี่ยคือเราอาจจะเคยเคยไปเรากัน เวลามีความเดือดร้อนขึ้นมาเนี่ยบางทีเราทำกัน
แล้วก็ไปจอดอยู่ที่ชุมชนประตาน
เราไม่อานุมาหน่วยงานที่มา
ซึ่งก็
เราจะวันในวันที่นี้กัน
คือการขุดลอกจากเนี้ยก็จะอ้างว่าป้องกันแก้ไขน้ำท่วมนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วก็
รับหนึ่ง นะครับได้รับเราคนเราคน คนนั้นเราไม่ไปพอมาเดี๋ยวนี้เราเราไม่นับกันไม่เราเราแล้วแล้ว
ประสงค์ จะบันไม่เชื่อว่า แก้ไขน้ำท่วมได้นะครับ คือเดี๋ยวมาติดตามกันต่อนะครับ
เราเรามีความหมายชัดว่า อ่า เรา
มาไหนกับอยู่อันนี้อันดับแรกเลยครับ อันดับสองคือว่าเราจะต้องร่วมมือกัน กันกันมาไม่ โดย รัฐกับประชาชนเมื่อดีเราได้ได้เล่น ไปกันเดียวแหละครับว่า เรายืนหนังสือลวงหน้าไปแล้ววันที่ซึ่งแบบนี้ ไอ้ประเทศนะครับเราต้องมันซึ่งลวงหน้าไปแล้ว
คนอย่างหลัวเลยตรงนี้
เรามีมาเร็วไปมองข้างแล้ว
ว่าเปลี่ยนใจแล้ว
หลังจากนี้นะเรากันรับหน้าลานรับพวกเราเลยครับ
โอ้มาเป็น เป็นที่แล้ว
แต่พอถึงจังหวะนี้เรา
เด็กเดียวอยู่ในควันมือ
ถ้าเกิดว่าเล่นกันโตไม่รู้เรื่อง
เจ๊ด้วย
นั่นเดี๋ยวนัวนี่
ธรรมดาจะมีความจำเป็นจะต้องใจ
อืม
กว่านากำลังใจกำลังพ้นนะครับไม่ใช่ใจ ใจกำลังพ้นในการกดนั้นนะครับ ซึ่งก็เรียกพี่น้องนะนะ โอ้ไหวก้าวโอ้รวมชนให้กันน่าจะบาดใจนะครับว่าจริงๆเนี่ยที่เราการทั้งหมดนั้นเดี๋ยวไม่เป็นแค่ว่าคือเราไม่ได้ตั้งหน้าตั้งตาว่าสู้ไม่ต้องทำได้
เอาคนมามา
เออสู้ยังทำงานก็พูดรู้ได้เหมือนเดิม
เราคนแรง เราคนแรงคนก็มากัน
แต่วันนั้นแหละคือคนที่ทำ ต้องมารับต้องมาคุยกันก่อนตัวไม่ก่อนไว้ ยัดไอ้ไม่ไหวตรงไหน
เจ๊ไปตั้งเฟซไม่ได้วะ
ช่วงที่ใจของสาวได้ไปว่ากันแล้วนั่นหมายถึงว่า คน หน่วยงานต่างๆก็ยังสามารถทำงานตามหน้าที่ได้เหมือนเดิม
คุณกองคุณ
เดี๋ยวหลังจากนี้กับหลังจากนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นกันครับเปิดไปทีให้พวกเราได้เล่นกัน ก็ตอนแรกนี่ผมซื้อไม่เก่าอีแจกไม่กัน แต่ตอนนี้ผมซื้อของแล้วแจกของมันน่าจะลำบากเพราะฉะนั้นเอาเป็นเอาเป็นความสะดวกนะครับสะดวกเอาเป็นก็คือว่า อย่างบางคนอื่นนี่ก็ถือว่าให้พวกเราได้เล่นผมดีเจอ เจ้าสีเป็นพ่อทุกเกมเป็นเป็นตะทุกนะครับเป็นตะเป็นอยู่อยู่อยู่เลยไหม นี่ทุกเดี๋ยวเราเก็บกับเป็น การไอ อ่า ประเดี๋ยวว่าแกนี่เป็นตัวแทนจากโรคลายมัดแต่ว่าอาจารย์ครับ อ่า ก็มีการประกาศเหลือจนก็คิดนะครับ
ค่ะขออนุญาตมีมีคนจะออกนะคะรถเชฟโรเลตบทหกห้า ห้าเก้าห้าค่ะเป็นของใครคะรบกวนช่วยไปเลื่อนให้ให้เขานิดนึงนะคะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวก็เราจะต้องไปกระบวนอำนวยความสะดวกนี้ต่อไปกันเรามาฟังเสียงของอาจารย์สุเทพนะครับว่า ก็เป็นเจ้าของที่ที่เราเน้นของหลังมูล ในศาสนาเอปัจจุบันเช่นกันครับ
ครับก็ ก็ต้องว่าสวัสดี
ตามจริงโบโตนี่ยกออกก่อนนะ
ข้าหลวง
ซึ่งก็เอา ของกินไว้ตรงนู้นก่อน
เดี๋ยวทุกเดียวเดี๋ยวทุกกับมาโด ตาน้อง นะครับ ก็ตัดรถนั่นแหละน้อง
ปีนี้ปีนี้ไม่ว่าปนี้ว่า เราเอาโตกับกาวนี่กับกาวใหญ่กับกาวก่อนว่าซึ่งอย่างไรตาเราอีกคนหนังเว้ย
มาอย่าไปเก่ง
แต่แต่ โต้โต้กับข้าว
มา
มา
มาพอเรายกกับข้าวเดี๋ยวมันตุกกระจายกุนหลาตั้งหลายกิ่งละ
มายกออกไปจากล่างนี่นี่
เพราะฉะนั้นผมมาวันนี้
เกิดตึงอ่ะก็หนังได้นะ
เป็นห่วง
จุกเป็นก้อนเนาะ
เป็นห่วง
โอ้ยบายบาย
แต่พอเราไปยกตึงแล้วมันมันไป หลังกันนะ
ได้ได้ได้
เป็นห่วงมันมา
นี่
ตอนนั้น
ปลาร่วงมันอยู่ที่มึงนะ วีดูกันดู
มอนี่ผม
แต่ปรับรถอยู่กัน
ได้ตรวจทางยูทูบ
อ๋อซึ่งได้กลงก็อย่างนี้
ไม่ไอ้ที่ปลาร่วมก็ยังอยู่มั่ง
ไอ้เก็บปลาร่วง พวกเราไปปรับรถอยู่เรื่อยๆ
ไอ้ดู
แล้วมาเปรียบเทียบกับของด้านเลยเปรียบเทียบกันไม่ได้เลยนะครับ นี่ให้มันแล้ว
เก็บเก็บปรับเก็บปรับไปมั่งประวัติเลือดได้แต่ก็ปิด
จากคลองเอกหมู มีลำน้ำมีทรายมีห้อยโล ปลา
ไปตกเป็นแล้วว่า
ไม้ มีมะกรูด
ได้ไหมอยู่นะ
ต้นอย่าง
ได้ไหม
เล็กลงไปอาบน้ำไปเล่นน้ำ ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ
ฮะ
เพราะว่า เด็กกล้องหลายบ้านนั้น ลึกลึกไปประมาณห้าเมตร นะและการเล่นน้ำได้กระยะหน่อยตรงที่ออก ตอนเย็นเล่นน้ำได้
ไม่ก้นมันตกกว่านี้
เพราะฉะนั้น
เดี๋ยวจะพ้นเองแต่เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้มัดเลยครับ
จริงนะ
ได้ดี
เออฮะ
หลายบ้านไม่โดน
ไม่ด้วย
รอยที่มันจะสิบแปดหลอ
เรารวมเราบ้านเรานี่
มันก็ต้องแขเข้ามา
มันไม่
มันไม่ได้กับหนึ่งซึ่งวิธีชีวิตก็ชาวบ้านที่มี
เรากันดูแลบ้านเราเต้นกันดูแลบ้านเต้น
เพราะฉะนั้นพวกนี้
ได้เลย เดี๋ยว
ไม่ได้เป็นคนพื้นที่
เดี๋ยวไอ้รถตัวยางมาเลย
แต่ว่าผมมาได้เพื่อนอยู่นั้นก็ รู้สึก รู้สึกเสียดายมากๆนะครับเพราะว่าตอนเด็กๆผมเคยมาที่ตอนต้นมาที่ลานอกมาโอ้โหโลนะครับมาปักกูด นะครับ เปิดรับไป บริโภค แต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้นพี่น้องที่เคารพครับ สู้นะครับ สู้เพื่อปกป้อง ธรรมชาติ นะครับ สู้เพื่อปกป้องธรรมชาติที่มันมีอยู่แล้วนะครับอย่าให้กรมชลประทานทำลายเลยครับ สู้นะครับพี่น้องพี่น้องไม่ต้องกลัวนะครับมีคนรวมโซ่อีกมากมายนะครับเพราะผมทำมาจากตาน้อง เราความเป็นห่วง วันนี้นะครับอ่า
ไม่ได้เท่าไรลงมาเร็ว
ครั้งนี้ที่ก็พุทธติตาน้อง นะครับเขาบอกว่าโครงการประดาเป็นระบี นะครับ อ่าพอหลังจากนั้นก็ คนตอนรถว่า พวกเราพิจิตนะครับอันนี้ครับพี่น้องคนตอนรถอาจจะผิดนะ พี่น้องตอนรถว่า พุทธตาน้องเรียกว่าถ้ามามันเราเนี่ยคุณจัดการ นะครับพอหลังจากนั้น ปลายปีเดี๋ยวบ้านมามันพุทธคลองตอนรถไม่ตั้งเองพี่น้อง ผู้นำ มาตะกนที่เรามามาแล้ว นะครับ จน ปัจจุบันนี้แย่เขาเลยไปเล่นนะครับคลองหลายพัน เราเล่ตามก้าวนะครับพวกเบกเป็นคนให้สัมปาในคลิปแดงนะครับอ่าเด็กคลิปแดงเป็นคนเล่นและข้าว ผมเป็นคนให้สัมปาก็ใจเย็น ผมรู้สึกเสียดายมากๆบางคนถึงกับร้องไห้ก็มีนะครับ เราอย่าไปเรียกร้องธรรมชาตินะครับถ้าเราทำลายได้แล้วเพราะฉะนั้น ผมเองก็ ไม่มาไม่น่านะครับก็ให้พี่น้อง อยู่ กลองด้านแดงรวมกันต่อสู้อย่าโลกให้คนชลประทานมาทำลายอีกกลองนึง ในจังหวัดพัทลุง ก็ขอบคุณมากครับ
ก่อนที่จะเป็นลำดับต่อไปนะคะขอประกาศแจ้งรถนิดนึงค่ะกระบะกข เจ็ดหนึ่งศูนย์ห้าของใครคะรบกวนช่วยเลื่อนนิดนึงนะคะ